สไตล์หลานไพ่พาซิ่งพาเที่ยวมาเมามากล้วยขางนาค่ะ เอาไปบ่มเอา เขากำลังออกรวงพี่น้องเอ้ย
ฝั่งนี้นะ
เออกระเจ้าดำเอาหน้าดำนะเต่างามงาม ฝนก็คือสิตก
โอ้นก
พาซิ่งนกหลายได้ว่ามันติดด่างกับเจ้าบ่ฮะ
เออมันติดดัก
แม่นมันตายแล้วบ่ ตาดีขนาดเลย
เออ
กระเจ้าใส่เรดาร์ คนทางกับปานไปโลกพระจันทร์พี่น้องเลย <laughs> อันผู้ใดเป็นอันคันได้เขามาเบิ่งซ่องรัศมีฟรีสไตล์กับท่านนายกนายเอกก็มาเบิ่งทางหน่อยเด้อ <laughs> เบิ่งแนทางนี้
ไปทางไหนบัดไปทางไหนบัด
ทางเขาหน้าคอยแหงคักนะเตา
มันบ่มีคลองเนาะมันคล้ายๆ
แม่น
โอ้บ่ได้มาถึงในทางนี้นะ เข้าไป
ทางนารัศมีได้มานาได้นี่ แจ็คปีละบุนะแจ็คเราบอกคอยฮะ
อืมอันนี้เจ้ารับตู้เสก
อันพี่สังบุมาเปิดค่ะผู้ว่าผู้ได้มาเปิดได้ทางเส้นนี้นะ อุ้ยนกป้าตัวบักไง
มันเป็นซากที่มันเป็นหยังไง
สะกระเจ้าคุดสะ
อ่าซากนี่ก็ย่านไป เป็นแต่เด็กน้อยลงไปแบบตอม
เดนาอัน เบาอันที่กระเจ้าไปขายข้าวต้มขนมค่ะลุงกอบค่ะ
เออ
เขางามงามมานี่นาไอ้แก่ได้นี่กระเจ้าดำเอา
โอ้แกมาเหรอบ่
เออเราดำ นี่ซุ่มแล้วนี่ เขาซุ่มแล้วพี่น้อง เขาเจ้ากลางเนาะนะเต่าเนาะ
เออ หน้างามสิ
คันขี่รถข้างหนึ่งถ่ายคลิปข้างหนึ่งค่ะคอยบ่เก่งขนาดนั้นนะเต่าขอยย้านล้ม บางคนน่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ข้างหนึ่งเขาขี่ได้เด้สะ
เขามีต้องซื้อแบบตัวนั้นมาตั้งแล้วก็อัดใส่แล้วก็มันก็ไปเลย มันมีตัวกับรถอยู่
ตั้ง
ตัวหนีบรถนะ
อันนี้รถค่ะบ่
แม่น
ไม่ได้อยากถ่ายหันทางนี้ค่ะบ่
เออเจ้าก็หนีบใส่รถแหละขี่รถไป
ขาตั้งกล้องกะพังหมด
มันมีรุ่นหนีบอยู่เห็นบ่ละอันที่เขาไปส่งไว้แม่นบ่ที่เขาไปส่ง
แม่นแบบนะหานี่ คันมีสิโทรบอกลาก็ว่าสิแหละ ตอนนั้นห่อเข่าค่ะ เราให้กับเจ้าสาม หวีสามเครือเราว่าสิหาขอยตัดหมดเลยเราว่าขายหมดแล้วแล้วจังฝากลุงมือ คันพ่อเราอยู่พ่อเราแหงมักเห็นคนไปแล้วก็มาแล้วแหละ
เออ พอเราไป
เราอยากคุยเด้สะ พ่อเราตายแล้ว คล้ายๆว่าบ่มีคนคุยเห็นนะเราก็มาเลยเห็นได้ข่อยไปให้ไปหน้าเราก็มาเลย
อืม
อยากคุยเด้จ้ะ
ดีมา โอ้ยทางนี้เนาะ
อืม
เจ้าศิลาเราสุดเลยถูกบอก
จักแล้วลุงรวยว่าจักสิลาดได้จักเม็ด บ่ดอกตอนนั้นยามแลงกับเจ้ากันนั่นอยู่กับน้าเต่ากับเจ้าเอารถมานั่นอยู่บัดนี้ปีนี้มันฝนตกหลายเด้ซั่น ท่านผู้ใดได้เบิ่งช่องรัศมีฟรีสไตล์กะ พิจารณาเด้อทางไปให้ไปหน้านี่พี่น้องเอ้ย หลายหมู่บ้านเที่ยวนี่ จากนมใส่เสื้อชั้นในนี่ย่านเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> นมยานเลยเด้อ ภาพสั้นภาพนั้นก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าเป็นดังว่าที่จะสมัยสวยเขาเนาะ
ยังวะ แล้วขอค่าในหน้า20,000ของข่อยให้
เนี่ย บอก
ข่อยว่าข่อยให้ข่อยว่าสิแหละ ฟ้าวขายข่อยว่าบ่ได้ยินบ่เราถ่ายรูปไปแล้ว แบบคล้ายๆว่าคนรู้จักมักจี เราสั่งรีสอร์ทไว้ให้อันหนึ่งค่ะดิใกล้ๆนะข่อยสีขาวๆเวลาข่อยถ่ายค่ะเอาไว้ให้อ้ายหักเรา แล้วก็ส่งไลน์ส่งรูปไปค่ะเจ้าสิมาซื้อก็เจ้าอยากอยู่ธรรมชาตินะ แล้วขอในหนาข่อยเลยให้เลย20,000 2 เดือนเราเอาค่ะ ก็แล้วแต่คันขายได้ก็ขายเนาะนาเต่าเนาะขายบ่ได้ก็บ่ได้ว่าหยัง
เขาอย่างนั้นจะคือออก
เขาอุ้ยปื้นนะวะนี่ เขาเจ้ากลางละมั้ง
มองว่าเขายังเป็นเขางานบอก
งานบ่เขางานมันก็พอสิออกละบ่
แล้วเราเอาแต่หัวปีเนาะ เราไอ้หว่านแต่หัวปี
ของป้าหัน วันที่1 พฤษภาข่อยจื้อเลยข่อยบ้านฮะ
เนาะ
หอมมะลิกับกข6สิฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย พามาทัวร์ทงนา ซิ่งขนาด พ่อปานมาทางอันพี่น้องทางสปป.ลาวที่ไปเที่ยวหายามนี่แบบนี้แหละปานแอ่งกระทะ
นะ
มียูทูบเบอร์ดังมาจากไหนฮู้บ่ท่านไปทำนมมานี่ <laughs> อันพี่สังไหมขาด <laughs> ทางมันทะลุขละเด้อจ้ะ <laughs> โซเฟอร์ค่ะ หลานไพ่ให้เบิ่งโซเฟอร์แหน่ เข้าบ้านแล้วบัดนี้ฮะ ถ้าลาดจังสิเมิดกันยังใครแน่เนาะ
โอ้ยไม่ได้เซ็นเนาะแต่พอเราขายไม่ออก
ค่อยขายค่อยซื้อเด้เมื่อวานนี้ไอ้นี่มาไปแกง
ไม่เห็น สภาพเนาะ
หม้อบักใหญ่นึงข่อยไปวัดมื้อเช้านี่ข่อยตักไว้ข่อยแกงฮะ ทางเข้าบ้านเลยนะจ๊ะ
แม่มากๆอะไร
บรรยากาศดีบรรยากาศสดชื่น เอาให้เบิ่งกล้วยเนี่ย สุกคาเครือนะคะ สุกคาเครือค่ะ กระเจ้าปลูกธรรมชาติกระเจ้าบ่ค่อยได้ใส่อย่างนี้สำหรับเรา จะว่าจักนาที6 นาทีหนึ่งได้นี่ จอดรถเดี๋ยวอัน ป้าย่างเมื่อเองบ่ต้องห่วง
เอาแล้วเอามาส่งตัวเนาะ
บ่ค่อยขยันย่างคือหยังนี่
บ่เดี๋ยวมาส่ง ไปพี่แป๊บเดียวนึง เบาหวานเจ้าอักลากเลย
<laughs> เบาหวานยันเบาหวานป้าขึ้น
แล้ว
ถึงร้านค้าแล้วค่ะ หาก็ได้7 นาที เอาให้มาได้10 นาทีนะเต่า คอยบ่ถ่ายเจ้าดอก ถ่ายบักกล้วยนี่แหละ มาฮอดร้านค้า ร้านไพ่และ ร้านตัวต่อนะคะ ขายทุกอย่างในนาราชควาย เงินสดนะคะ <laughs> เงินสดเส้น <laughs> ถึงใจหลาย <coughs> หัวอยู่แก๊กแก๊กแก๊กขออภัยค่ะ เฮ็ดรถหน้าเต่าข่อยให้ฮอดอันเอา10 นาที บ่ต้องรีบดอก แล้วคนมากล้วย เข้าบ้านแล้ว พาเพิ่นไปซื้อ บ่ต้องรีบดอกหาก็8 นาทีหนึ่งข่อยจะเอา10 นาที ร้านประจำหมู่บ้าน เขางามงามพี่น้อง ย่างก่อน ย่างถ่ายก่อน นี่ดิทางที่ขึ้นหมู่บ้าน ที่อันรัศมีอยู่ หมู่บ้านนาราชควายน้อย หมู่5มีน้ำตาลบ่นะเต่า
น้ำตาลน้อยได้
น้ำตาลน้อยบอก จักบาท
บ่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ใจดีอีกหลานพายเพิ่นพาไปเอาให้น้ำชา น้ำชาเพิ่นพาไปเอา อย่าพาสตาร์ทรถยังหลายนาทีอยู่ข่อยสิเอา10 นาที หลานไพ่เพิ่นให้น้ำชา ดื่มเพิ่นว่าค่ะคอแห้งคุยมาสดตลอดทาง <laughs> คอแห้งค่ะ เป็นญาติกันบอกเราคนขาย อันโบ่มสูตรเจ้ากับสูตรข่อยบอกอันใดมันดี อันโบ่มฮะ
ถ้าแม่นมันแก่หาแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วก็มี
ตุนตุน หมาเพิ่นชื่อตุน
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นบ่ นึกว่าหมูตุ๋น
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นบ่ เป็นตาแพง พันธุ์ปักดอกว่านะเต่า
แม่น
เพราะว่าหมู่ข่อยเลี้ยงอยู่ มันชื่อหมูตุ๋น อันนี้ผัดไข่ตุ๋น ข่อยจังว่าเอิ้นหมูตุ๋นบ่ เด้ เพิ่นอันนั้นแหละ ถ่ายเพิ่นก็ เพิ่นปาดแล้วเพิ่นสิจำหน่ายแหละ
ปาดมันก่อน
เฮ็ดอันนั้นแหละนะเต่า คันมันสุกหลายก็เฮ็ดกล้วยบวชชีละถุงละ 10 ถุงละ 10 แหละ กะทิสดหั้นนะ ต้นไปตลาดหั้น จักเครือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้อยได้มีสี่เครือไปแล้วตัดห้าเนาะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ร้านค้าของหลานพายเพิ่นขายของ มารีวิวเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอให้รวยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ทางหมดอ่ะเสีย
มีคน